เริ่มต้นเรื่องแรกค่ำคืนนี้พาไปดูที่อียิปต์นะครับที่ตอนนี้ก็เตรียมที่จะบังคับใช้ประกาศภาวะฉุกเฉินนาน 3 เดือน หลังเกิดเหตุระเบิดในโบสถ์คริสต์2แห่งของประเทศ จนทำให้มีผู้เสียชีวิต 44 คน โดยกลุ่ม IS นั้นออกมาอ้างว่าเป็นการโจมตีจากกลุ่ม IS นะครับโดยการใช้ระเบิดฆ่าตัวตาย และยังขู่โจมตีเพิ่มขึ้นอีกทำให้อิสราเอลนั้นต้องตัดสินใจปิดพรมแดนที่ใกล้กับอียิปต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในวันนี้ครอบครัวชาวอียิปต์จัดพิธีฝังศพเหยื่อเคราะห์ร้ายจากเหตุระเบิด2ครั้งเมื่อวันเสาร์นะครับ โดยในเหตุระเบิดที่โบสถ์มากากิกิสเมืองตันตาทางเหนือของกรุงไคโร มีผู้เสียชีวิต 27 คน และผู้บาดเจ็บ 78 คน และเหตุระเบิดที่โบสถ์เซนต์มาร์กในเมืองอเล็กซานเดรีย มีผู้เสียชีวิต 17 คน และบาดเจ็บ 40 คน โดยมีตำรวจอย่างน้อย 4 นายเสียชีวิต จากการพยายามสกัดกั้นมือระเบิดโจมตีแบบฆ่าตัวตายไม่ให้เข้าไปภายในโบสถ์ขณะที่ประธานาธิบดีอับเดลฟัตตาเอลซีซีแถลงทางโทรทัศน์หลังเสร็จสิ้นประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติเมื่อวันอาทิตย์และประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนาน
في مجموعة إجراءات تم اتخاذها وسيتم اتخاذها،
3 เดือน พร้อมเตือนว่าสงครามกวาดล้างพวกสุดโต่ง
على رأسها
จะต้องใช้เวลายาวนานและเจ็บปวด
إعلان حالة الطوارئ بعد.
แต่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินยังต้องรอมติเห็นชอบจากรัฐสภาภายใน1สัปดาห์และคาดว่าจะใช้อำนาจทางการจับกุมโดยไม่มีหมายจับค้นบ้านประชาชนเข้าควบคุมสถานที่จำกัดเสรีภาพในการเดินทางและการชุมนุมสอดส่องการสื่อสารทุกรูปแบบนอกจากนี้ประธานาธิบดีมีอำนาจสั่งยึดหรือปิดสื่อขณะที่กลุ่ม IS ในอียิปต์ประกาศอยู่เบื้องหลังการระเบิดฆ่าตัวตายที่โบสถ์คริสต์นิกายคอปติกทั้งสองแห่งในวันปาล์มซันเดย์เพียง1สัปดาห์ก่อนเทศกาลอีสเตอร์และขู่ว่าจะก่อเหตุโจมตีเพิ่มขึ้นอีกล่าสุดอิสราเอลประกาศปิดด่านข้ามชายแดนทาบาใกล้พรมแดนอียิปต์ในวันนี้เพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนจะมีการฉลองเทศกาลปัสกาของชาวอิสราเอลเพื่อระลึกถึงการปลดปล่อยจากการเป็นทาสในอียิปต์ซึ่งจะมีชาวอิสราเอลจำนวนมากเข้าไปในคาบสมุทรไซนายของอียิปต์และทางการอิสราเอลยังเตือนให้นักท่องเที่ยวอิสราเอลทั้งหมดในไซนายเดินทางกลับบ้านทันทีรวมทั้งขอให้คนที่วางแผนไปไซนายยกเลิกการเดินทาง